บริษัท ศุภาลัย จำกัด มหาชน และบริษัทย่อยมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 เรื่องประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้นและสินทรัพย์ที่อาจจะเกิดขึ้น มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 เรื่องประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นและสินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้นประกอบด้วยย่อหน้าที่ 1 ถึง 101 ทุกย่อหน้ามีความสำคัญเท่ากันและมาตรฐานการบัญชีฉบับนี้ต้องอ่านโดยคำนึงถึงข้อกำหนดของกรอบแนวคิดสำหรับการรายงานทางการเงิน ในกรณีที่ไม่ได้ให้แนวปฏิบัติในการเลือกและการใช้นโยบายการบัญชี ให้กิจการถือปฏิบัติตามข้อกำหนดของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 8 เรื่องนโยบายการบัญชีการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชีและข้อผิดพลาด วัตถุประสงค์มาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้แน่ใจว่ากิจการได้นำเกณฑ์การรับรู้รายการและการวัดมูลค่ามาถือปฏิบัติกับประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นและสินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้น อย่างเหมาะสมและมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรายการดังกล่าวในหมายเหตุประกอบงบการเงินอย่างเพียงพอเพื่อช่วยให้ผู้ใช้งบการเงินสามารถเข้าใจถึงลักษณะจังหวะเวลาและจำนวนเงินที่แสดงอยู่ในงบการเงินนั้น กรณีที่ 1 คำนิยามคำศัพท์ที่ใช้ในมาตรฐานการบัญชีฉบับนี้มีความหมายเฉพาะดังนี้ประมาณการหนี้สินหมายถึงหนี้สินที่มีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับจังหวะหรือจำนวนที่ต้องชำระหนี้สิน หมายถึงภาวะผูกพันในปัจจุบันของกิจการซึ่งเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีตที่การชำระภาระผูกพันนั้นคาดว่าจะส่งผลให้กิจการต้องสูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ประมาณการหนี้สินกลุ่มบริษัทจะบันทึกประมาณการหนี้สินไว้ในบัญชีเมื่อภาระผูกพันซึ่งเป็นผลมาจากเหตุการณ์ในอดีตได้เกิดขึ้นแล้วและมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่นอนว่ากลุ่มบริษัทจะเสียทรัพยากรทางเศรษฐกิจไปเพื่อ ลดเปลื้องภาระผูกพันนั้นและกลุ่มบริษัทสามารถประมาณมูลค่าภาระผูกพันนั้นได้อย่างน่าเชื่อถือ ตีความกรณีที่ 1 มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 ระบุว่าหนี้สินหมายถึงภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการ ซึ่งเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีตที่การชำระภาระผูกพันนั้นคาดว่าจะส่งผลให้กิจการต้องสูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในงบการเงินตัวอย่างดังกล่าว ก็มีการระบุถึงความหมายของหนี้สินไว้ในทำนองเดียวกันกับมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 นี้ไว้ด้วยเช่นกัน กรณีที่2ขอบเขตมาตรฐานการบัญชีฉบับนี้ต้องถือปฏิบัติกิจการทุกกิจการในการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นและสินทรัพย์ที่อาจเกิดขึ้นยกเว้นรายการต่อไปนี้ 1 รายการที่เป็นผลจากสัญญาที่มีผลบังคับใช้ยกเว้นสัญญาที่สร้างภาระแก่กิจการ 2. ย่อหน้านี้ไม่ใช้ 3 รายการที่ครอบคลุมโดยมาตรฐานการรายงานทางบัญชีฉบับอื่นแสดงรายการดังต่อไปนี้ เจ้าหนี้ตั๋วแลกเงิน เจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่นส่วนของเงินกู้ยืมที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปีเงินกู้ยืมระยะยาวจากธนาคารหุ้นกู้ภาษีเงินได้ค้างจ่ายเงินมัดจำและรับล่วงหน้าจากลูกค้าเงินประกันผลงานการก่อสร้าง หนี้สินหมุนเวียนอื่นส่วนของเงินกู้ยืมจากส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปีเงินกู้ยืมระยะยาวจากธนาคารหุ้นกู้สำรองผลประโยชน์ระยะยาวของพนักงานหนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีหนี้สินไม่หมุนเวียนอื่น ตีความกรณีที่2มาตรฐานการบัญชีฉบับที่37ระบุว่าต้องถือปฏิบัติกับกิจการทุกกิจการในการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับประมาณการหนี้สินหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นในงบการเงินตัวอย่างดังกล่าว มีการระบุถึงการประกันหนี้สินหนี้สินอื่นๆที่เกิดขึ้นไว้อย่างชัดเจนได้แก่เจ้าหนี้ตั๋วแลกเงินเจ้าหนี้การค้ำและเข้าหนี้อื่นส่วนของเงินกู้ยืมที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปี เงินกู้ยืมระยะยาวจากธนาคารหุ้นกู้ภาษีเงินได้ค้างจ่ายเงินมัดจำและเงินรับล่วงหน้าจากลูกค้าเงินประกันผลงานการก่อสร้างส่วนของเงินกู้ยืมสุทธิจากส่วนที่ถึงกำหนดชำระภายใน1ปี เงินกู้ยืมระยะยาวจากธนาคารหุ้นกู้สำรองผลประโยชน์ระยะยาวของนักงานหนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี กรณีที่ 3 ประมาณการหนี้สินและหนี้สินอื่น ประมาณการหนี้สินสามารถแยกจากหนี้สินประเภทอื่น เช่น เจ้าหนี้การค้าและรายการค้างจ่าย เนื่องจากประมาณการหนี้สินจะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับจังหวะเวลาและจำนวนของรายจ่ายในอนาคตที่ต้องจ่ายชำระ การเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง 1 เจ้าหนี้การค้าเป็นหนี้สินที่กิจการจ่ายสารับสินค้าหรือบริการที่ได้รับหรือบริโภคที่กิจการยังไม่ได้จ่ายชำระโดยได้รับใบเรียกเก็บเงินหรือตกลงอย่างเป็นทางการกับผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการและ 2 รายการค้างจ่ายเป็นหนี้สินที่กิจการจ่ายสารับสินค้าหรือบริการที่ได้รับหรือบริโภคที่กิจการยังไม่ได้จ่ายชำระยังไม่ได้รับใบเรียกเก็บเงินหรือยังไม่ได้ตกลงอย่างเป็นทางการกับผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการ รวมถึงจำนวนที่ค้างชำระกับพนักงาน เช่น ค่าพักร้อนค้างจ่ายแม้ว่าในบางครั้งกิจการจำเป็นต้องประมาณจำนวนหรือจังหวะเวลาของรายการค้างจ่ายแต่ตามปกติการประมาณดังกล่าวจะมีความไม่แน่นอนน้อยกว่า การประมาณจำนวนหรือจังหวะเวลาของประมาณการหนี้สินตามปกติกิจการจะแสดงรายการค้างจ่ายเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหนี้การค้าหรือเจ้าหนี้อื่นในขณะที่แสดงประมาณการหนี้สินเป็นรายการแยกต่างหากแสดงรายการดังต่อไปนี้ เจ้าหนี้การค้าและค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ตีความกรณีที่ 3 มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 ระบุว่าประมาณการหนี้สินสามารถแยกจากหนี้สินประเภทอื่น เช่น เจ้าหนี้การค้าและรายการค้างจ่าย เนื่องจากประมาณการหนี้สินจะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับจังหวะเวลาและจำนวนของรายจ่ายในอนาคตที่ต้องจ่ายชำระ การเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างในงบการเงินตัวอย่างดังกล่าว มีการระบุถึงเจ้าหนี้การค้าที่เข้าลักษณะเป็นหนี้สินที่กิจการจ่ายสำหรับสินค้าหรือบริการที่ได้รับหรือบริโภคที่กิจการยังไม่ได้จ่ายชำระ กรณีที่ 4 การเปิดเผยข้อมูลกิจการต้องเปิดเผยข้อมูลต่อไปนี้สำหรับประมาณการหนี้สินแต่ละประเภท 1 จำนวนประมาณการหนี้สินณวันต้นงวดและวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน 2 จำนวนประมาณการหนี้สินที่รับรู้เพิ่มเติมในระหว่างงวดซึ่งรวมถึงจำนวนที่เพิ่มขึ้นของประมาณการหนี้สินที่มีอยู่ 3 จำนวนที่ตัดออกจากบัญชีประมาณการหนี้สินในระหว่างรอบระยะเวลารายงาน กล่าวคือ รายจ่ายที่เกิดขึ้นและนำไปลดประมาณการหนี้สิน 4 จำนวนประมาณการหนี้สินที่ไม่ได้ใช้ที่ต้องกลับรายการในระหว่างรอบระยะเวลารายงานและ 5 จำนวนคิดลดที่เพิ่มขึ้นในระหว่างรอบระยะเวลารายงานเนื่องจากเวลาที่ผ่านไปและจากผลของอัตราคิดลดที่เปลี่ยนแปลงกิจการไม่จำเป็นต้องแสดงข้อมูลเปรียบเทียบ ตีความกรณีที่ 4 มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 ระบุว่ากิจการต้องเปิดเผยข้อมูลต่อไปนี้สำหรับประมาณการหนี้สินแต่ละประเภทจำนวนประมาณการหนี้สินณวันต้นงวดและวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน จำนวนประมาณการหนี้สินที่รับรู้เพิ่มเติมในระหว่างงวดซึ่งรวมถึงจำนวนที่เพิ่มขึ้นของประมาณการหนี้สินที่มีอยู่จำนวนที่ตัดออกจากบัญชีประมาณการหนี้สินในระหว่างรอบระยะเวลารายงาน จำนวนประมาณการหนี้สินที่ไม่ได้ใช้ที่ต้องกลับรายการในระหว่างรอบระยะเวลารายงานและจำนวนคิดลดที่เพิ่มขึ้นในระหว่างรอบระยะเวลารายงานเนื่องจากเวลาที่ผ่านไปและจากผลของอัตราคิดลดที่เปลี่ยนแปลง กิจการไม่จำเป็นต้องแสดงข้อมูลเปรียบเทียบในงบการเงินตัวอย่างดังกล่าวมีการแยกประเภทของหนี้สินไว้อย่างชัดเจน มีการแสดงข้อมูลของหนี้สินตั้งแต่ณวันเริ่มงวดบัญชีตลอดจนแสดงถึงการเปลี่ยนแปลง การเพิ่มลดต่างๆและมีการแสดงยอดคงเหลือณวันสิ้นงวดบัญชีอีกด้วย กรณีที่ 5 เหตุการณ์ในอนาคตจำนวนประมาณการหนี้สินต้องสะท้อนถึงเหตุการณ์ในอนาคตซึ่งอาจมีผลกระทบต่อจำนวนที่กิจการต้องนำมาจ่ายชำระภาระผูกพันหากมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเพียงพอที่ ทำให้เชื่อได้ว่าเหตุการณ์ในอนาคตนั้นจะเกิดขึ้นเหตุการณ์ภายหลังรอบระยะเวลารายงานเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่เศษ 2/2566 ได้มีมติอนุมัติให้เสนอจ่ายเงินปันผลสำหรับปี 2565 ในอัตราหุ้นละ 1.45 จากกำไรสุทธิของบริษัทให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญ รวมเงินปันผลทั้งสิ้น 2,830 ล้านบาท อย่างไรก็ตามบริษัทได้จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลไปในระหว่างปี 2565 แล้วในอัตราหุ้นละ 0.70 จึงคงเหลือเงินปันผลจ่ายสำหรับปี 2565 ในอัตราหุ้นละ 0.75 คิดเป็นเงินปันผลจำนวน 1,465 ล้านบาท ทั้งนี้มติดังกล่าวจะนำเสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไป ตีความกรณีที่ 5 มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 37 ระบุว่าจำนวนประมาณการหนี้สินต้องสะท้อนถึงเหตุการณ์ในอนาคตซึ่งอาจมีผลกระทบต่อจำนวนที่กิจการต้องนำมาจ่ายชำระการะผูกพัน หากมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเพียงพอที่ทำให้เชื่อได้ว่าเหตุการณ์ในอนาคตนั้นจะเกิดขึ้นในงบการเงินตัวอย่างดังกล่าวบริษัทได้จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลไปในระหว่างปี 2565 แล้วในอัตราหุ้นละ 0.70 จึงคงเหลือเงินปันผลจ่ายสำหรับปี 2565 ในอัตราหุ้นละ 0.75 คิดเป็นเงินปันผลจำนวน 1,465 ล้านบาท ทั้งนี้มติดังกล่าวจะนำเสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 มีการระบุยอดคงเหลือของอัตราหุ้นที่ยังไม่ได้ชำระให้ผู้ถือหุ้นภายหลังรอบระยะบัญชี สมาชิกผู้จัดทำ 6531L10053 กมลรัตน์ เพชรรัตน์ 6531L10054 ณัฐการแก้วจุนันท์ 6531L10055 สุกัญญาภูมิพฤกษ์ 6431L10058 บุญตาลนามทอง 6531L10060 ณภัสสรพงษ์วิชัย 6531L10061 ณัชนันท์ปลาบู่ทอง 6531L10062 อริศราศักดิ์ธนวัฒน์ ขอบคุณที่รับชมการนำเสนอขอบคุณค่ะ